สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลืมทัก
หือ
ลืมทัก
ลืมทักว่า
มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันจันทร์
วันจันทร์สี
นกขมิ้นสีเหลืองอ่อน
โอ้ยเว้าเรื่องนกขมิ้น พี่น้องเอ้ย
<laughs>
แมวสาวน้ำยืนไปเอามาตัวหนึ่งงามงามแหม แต่ว่าปีกหลุดไปสองข้างแล้ว
เฮ็ดจั่งใด
ฝากให้น้องนุชข้างบ้านเอาไปเบิ่งจักรอดบ่รอดดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
งามเนาะนกขมิ้น นกขมิ้นสีเหลือง
งาม
เหลืองเหลืองเขียวๆบ่
แม่นเหลือง
แม่นบ่
ๆ นั่นล่ะเหลือง
นั่นนกขมิ้นแม่นบ่
ๆอ่อน ๆนั่นล่ะ แม่น
โอ้ยพี่น้อง ดื้อหลาย
มันไปจับเขามาได้จั่งใดล่ะน่ะ
เขาบินอยู่เทิงฟ้าก็ไปจับมาแหม
โดดคุบเลยบ่ เก่งเนาะแมวเจ้านี่เนาะ
<laughs> วันนี้วันจันทร์สีเหลือง
<chuckles> สีเหลืองอ่อนด้วยนะครับ
อ่า จ้ะเดือนหน้าเป็นเดือนหยัง
เดือนหน้าเป็นเดือนแห่งความรักนะครับเดือนกุมภาพันธ์
เดือนหน้า เดือนกุมภาพันธ์ เดือนหน้าเป็นเดือนกุมภาพันธ์
เดือนแห่งความรักซั้นตั่วล่ะเนาะ เดือนกุมภาพันธ์
เดือนหน้าเป็นเดือนกุมภาพันธ์
แม่นบ่ล่ะ เดือนแห่งความรักฮ้วย
เออ คลิปนี้ <laughs> คลิปนี้สาวน้ำยืนสิมาเว้า
<laughs>
อ่า สิมาเว้าคิวงาน คิวงานของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ
อีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะนะ
้
เพื่อผู้ใดอยู่ใกล้เนาะหม่องใดจะได้เตรียมโตเตรียมตนเคลียร์การเคลียร์งาน
อืม
อ่า จะตามติดตามเกาะกันแล้วแต่สิว่ากันไป สิไปให้กำลังใจลูกสาว ไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่า โปรแกรมงานที่ลงนี่คือยึดตามมือนี่ที่เพิ่นลงไว้เด้อ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนอะไรให้ยึดตาม ให้ยึดตามทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหลักนะคะพี่น้อง
อืม
ต้องเว้าแบบนี้ ออกตัวไว้ก่อนสันตัว เพราะว่าลางเทื่อน่ะเพิ่นปรับงานก็ว่าเฮาเว้าบ่ถูกน่ะนะ เราต้อง เราต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะ
เออ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินไอดอลโชว์ คิวงานแสดงเดือน
แห่งความรัก
แห่งความรักกุมภาพันธ์
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะ เริ่มกันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เลยค่ะ อยู่ที่สามแยกบางบอน ตลาดสุขสวัสดิ์เอกชัย หกสิบหก กทมค่ะ
อือฮึ
กรุงเทพมหานคร วันที่สอง
สนามธูปะเตมีย์ ดอนเมือง คูคต
ค่ะ
ลำลูกกา ปทุมธานี พี่น้อง
วันที่สามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดรวยทรัพย์
เคหะบางพลี
ค่ะ
โครงการ สามสี่ สมุทรปราการ
ค่ะ วันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สามแยก พระประแดงอาเขต
ค่ะ
สมุทรปราการอีกเช่นกันนะครับ
ค่ะ
วันที่ห้านะครับ วัดสองคอน ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ เริ่มกลับมาทั้งภาคอีสานแล้วนะครับพี่น้องนะครับวันที่ห้านะครับ
มาโคราชเนาะ <coughs> ค่ะ
วันที่หกนะครับ วัดบ้านห้วยซ้อ ตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น
วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
อือฮึ
วัดโพสีชัย อ่า อยู่ที่ บุงหยังนะนี่
บุงเลิศ
บุงเลิศ
อำเภอ
เมยวดี เมยวดี
เมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ร้อยเอ็ดค่ะ ต่อไป ต่อไปวันที่เท่าใด
วันที่แปด
จ้ะ วันที่แปด อยู่บ้านขุมคำ ตำบลบุสูง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ
อือฮึ
นี่ละ เฮาจังสิได้ไปพี่น้อง <laughs> นี่ละ เฮาจังสิได้ไปว่าซั่น แล้วก็วันที่เก้ากุมภาพันธ์ อยู่ที่
บ้านหนองหิน
ค่ะ
ตำบลในเมือง
ค่ะ
จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
วันที่สิบนะครับ วัดมีชัยท่าแม่นบ่
ค่ะ วัดมีชัยทาบ่
นะครับ
หรือจั่งใดนี่ล่ะนะคะ
อืม อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย ห้วย หนองคายไป ไป ไปบ่อยอยู่เนาะช่วงนี้เนาะ คนหลายนี่แล้วเนาะนะครับ
ค่ะ
หนองคายนะครับ
แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
เทศบาลตำบลบ้านเชียง
ค่ะ
หนองหาน อุดรธานี
ค่ะ
นะครับ สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ยอยู่บ้านหนองสะแบง
ค่ะ
ตำบลห้วยบง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ
วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ วัดศรีวิไลทุ่งสว่าง ตำบลยางหล่อ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู
วันที่ สิบสี่ นะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ
อำเภอ
อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ร้อยเอ็ด
วันที่ สิบห้า กลับมาบ้านอีลำ ตำบลอีลำ อำเภออุทุมพรพิสัย
กำลังสิ กำลังสิ กำลังสิอ่านว่ากลับมาบ้านอีหลา
อ่า
<laughs>
<laughs>
กลับมาบ้านอีหลาว่าซั่นก็แม่นศรีสะเกษเออ
เออจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
บ้านอีลำว่าซั่นเนาะ
สิบหก ก็ยังหวยมือหวยออกยังอยู่ศรีสะเกษคือเก่าปรางกู
โอ้ จ้ะ อยู่ปางกู
นะครับ อืม ปรางกูศรีสะเกษนะครับ สิบเจ็ด
บ้านบ้านหยังนี่ บ้านบ้านคู่บ่
นะ บ้านดู
บ้านดู่เหรอ
บ้านดูหรือบ้านกู เดี๋ยวดูก่อนนะบ้านกู
บ้านกู่บ่
บ้านกู
อ่า
บ้านกู ตำบลกู
ค่ะปรางกู่
อืม
ศรีสะเกษ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
ทุ่งนา
อยู่ที่ ทุ่งนา จอนนี่มือปราบ
อืม
อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
อืม
วันที่
สิบแปดเด้
<coughs> วันที่ สิบแปด
อุทุมพรพิสัยห้วย เอาเบิดสุหมู่บ้านอีหลีบอกอุทุมพรพิสัยนี่เป็นจังได
ทุ่งชัยนี่ไปอีกแล้ว เอาบ้านทุ่งชัยหม่องเก่าซำบ่มื้อนั้นก็บ้านทุ่งชัยบ่แม่นบ่
บ้านทุ่งชัย
เอ้า
โอ้ย คักหลาย
บ้านเก่าบ่พี่น้องแม่นบ่ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจังว่ากันเด้อพี่น้องเด้อแต่ทุ่งชัยบ้านทุ่งชัย
ทุ่งชัย เออ
อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์เดินทางแน่
เดินทาง ลงภาค
ไป
กลางไปวัดบางปิ้ง
อ่า ยี่สิบ กุมภา เอ้า ไปวัดบางปิ้งอีกแล้ว
อืม
ตำบลนาดี อำเภอเมือง สมุทรสาคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ มินิคอนเสิร์ต อ่า ของ ของกำนันแกะนะคะ
อืม เป็นมินิคอนเสิร์ตก็คือ
แล้วก็ กับ กับบ่ทันฮู้คือกัน เพราะว่าเพิ่นลงไว้ก่อนซื่อๆ
เพราะว่า เอ่อ ก็สิส่ง
วันที่ยี่สิบสอง อ่า วันที่ ยี่สิบสอง
อืม
อยู่ที่ อะไรนี่
บ้านโคกศรีเรือง
ค่ะ
ตำบลโคกม่วง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู
อืม แต่ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่เดินทางว่าซั่น
ก็สิส่ง เป็นมินิไงเป็นมินิไง
อ๋อ ส่งมินิแล้วก็เดินทางกลับ
ใช่ส่งฟุ้งส่งวงใหญ่กลับมาอีสานไง
อ๋อเพราะว่า เพราะว่างานมันกระโดดเนาะอืม
อืมอืม
วันที่ยี่สิบสามอยู่ที่ อยู่ที่ยี่สิบสองเฮาเว้าแล้วบ่บังหัน
ยี่สิบสองว่าละเด
ยี่สิบสองโคกศรีเรือง
อืม
โคกม่วงบ่
อืมอืม
อ่า โนนสัง หนองบัวลำพูยี่สิบสาม
อืม
กุมภาพันธ์ โรงเรียนเมืองเก่า ตำบลหยังนี่
ตำบลบ้านยาง
ค่ะ
อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่วันวาเลนไทน์
บ่แม่น
เอาแม่นว่า
มันผ่านมาแล้วตั้งแต่วันที่สิบสี่พุ่น
โอ้สิบสี่วาเลนไทน์เนาะ
ยี่สิบสี่ วัดอะไรนี่ วัดจอมศรีบ่
อืมอำเภอกุมภาวะปีกุมภาวะปีอุดรธานี
อ่า อุดรธานี
ยี่สิบห้า
ค่ะ
ตลาดโพ
ค่ะ
บ้านตลาดโพตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
ยี่สิบหก กุมภาพันธ์อยู่ที่บ้านท่าม่วง ตำบลท่าม่วง เสลภูมิ ร้อยเอ็ด นะคะ
ยี่สิบเจ็ดวิทยาลัยเทคนิคกันทรม
กันทรารมย์ค่ะอำเภอกันทรารมย์
อำเภอกันทรม จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษ
เพชรบ้านแพรแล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 
นี่หาเว้าไปทุกทีบหลายพี่เขาเจ้าสีดาแล้ว
วันที่ยี่สิบ ด่าจังไดห่วย
เล่นโพด <laughs> เล่นโพดเพิ่นสิว่า
<laughs> วันที่ยี่สิบแปดบ้านธาตุตำบลธาตุรัตนบุรีสุรินทร์เอ้ารัตนบุรีกับอ่าอ่าอุทุมพรนี่พ่อๆกันเลย
ค่ะ ค่ะ
เสียเอาเบิดสู่หมู่บ้าน
แล้วก็ยี่สิบเก้า
ตอนนี้
กุมภาพันธ์อยู่ที่
บ้านทุ่งนางโอก
บ้าน บ้านทุ่งนาง
โอก
บ่
อืม
อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร
โอ
พี่น้อง้ค่ะ
จ้างใส่ยิบเก้าพอดีปกติกุมภาพันธ์นี่จะมียี่สิบแปดมื้อ
จ้ะ เอ๊ะ ค่ะ
แต่ว่าทั้งทุ่งนางโอกนี่ย่านบ่ได้
อืม
ก็เลยจ้างวันที่ยี่สิบเก้าใส่พอดีเลยเนาะ
บ่
กุมภาพันธ์ปีนี้มียี่สิบเก้ามื้อ <laughs> เออเลยโชคดีไปเลย
เลยได้โชคดีไปเลยนะคะ โชคดีไปเลยนี่คือคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ในเดือนแห่งความรัก
อืม ใกล้ตรงไหน
เดือน กุมภาพันธ์ค่ะ พี่น้องกะเอามาเว้าสู่กันฟัง ฝากตอนกันไปเนาะ ไกลมองใดไปเป็นกำลังใจ
อืม
ให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใกล้ตรงไหน
เป็นกำลังใจให้อีหลาอุ๋งอิ๋งจังสินะคะจ้ะ
แมน
ฝากข่าวกันพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่ติดตามคลิปนี้ก็คือเว้าข่าวงานนี่ล่ะสู่ฟังอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ